ดาวการเงินโคจรวิปริตครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะฮะเจ็ดเรื่องที่เราควรทราบนะครับว่าเราจะต้องป้องกัน แก้ไขดูแลหรือจะหาเงินอะไรจากไหนหรือหาประโยชน์จากช่วงที่ดาวการเงินโคจรวิปริตนะครับได้อย่างไรนะครับ มาครับผมจะไล่แต่ละข้อให้นะฮะข้อแรกครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเงินที่ล่าช้านะฮะ เงินใครที่แบบคิดว่าจะได้เป็นก้อนเนี่ยจะถูกหั่นถูกซอยนะครับให้เป็นส่วนๆส่วนๆหรือว่าถูกแบ่งจ่ายนะครับฉะนั้นใครที่ คิดว่าเงินนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบสองกันยายนนะฮะใครคิดว่าจะมาเป็นก้อนๆหรือว่าบางทีคุยกันซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็ต้องเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะฮะจะถูกหั่นถูกซอยออกนะครับหรือว่าถูกเลื่อนจ่ายการเบิกจ่ายหรือการอนุมัติเงินจะมีปัญหานะครับใครทำเรื่องกู้หรือยืมนะฮะหรือทำอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของกระแสการเงินนะฮะต้องทำอารมณ์นิดนึงว่าจะมีการล่าช้านะครับหรือว่าการเงินมันจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับอันนี้โดยรวมนะครับจะเจอแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะฮะได้เงินแต่ว่าถูกแบ่งเป็นงวดงวดนะครับ แทนที่เราจะได้งวดเดียวนะครับเงินก้อนเลยอาจจะโดนสักสองหรือสามงวดอะไรขึ้นไปแบบนี้นะครับเราจะได้เตรียมความพร้อมว่าการรับเงินถ้าเจอกรณีถูกพูดจาหรือว่าถูกให้หรืออนุมัติแบบนี้นะฮะเราจะทำอย่างไรนะครับซึ่งมีโอกาสมีแนวโน้มสูงนะฮะฉะนั้นนี่คือข้อแรกที่ต้องเตรียมตัวแบบที่สุดนะครับเพราะว่าบางคนจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนะครับเวลาที่ทำงานแล้วก็ต้องได้เงินอยู่ๆถูกแบ่งเป็นงวดๆนะครับหรือถูกหักหัวคิวโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่ฮะคือคุณต้องคุยให้ดีๆคุยเรื่องสัญญาดีๆคุยเรื่องการผ่อนจ่ายเบิกจ่ายแล้วก็เรื่องของการชำระหนี้สินชำระอะไรก็ตามดีๆนะครับนี่คือเรื่องแรกนะฮะที่ต้องเจอเราลองไปนึกว่า มันจะใช้กับตัวเราหรือว่าหน้าที่การงานหรือการเงินกับตัวเรากับครอบครัวของเราหรือกับบริษัทของเราอย่างไหนนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะข้อที่สองนะครับบอกว่าการเงินผันผวนนะครับหรือว่าค่าเงินผันผวนมากนะครับฉะนั้นพวกค่าเงินหรืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่มีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะฮะคุณจับตาดูดีๆฮะใครที่จะเก็งกำไรใครที่จะต้องนำเข้าส่งออกนะฮะใครที่ทำธุรกิจหรือว่าจะต้องซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับค่าเงินผันผวนแรงนะครับ ฉะนั้นเราต้องจับตาดูรายวันเลยนะฮะอย่ามองว่ามันจะเป็นตัวเลขแบบนี้ยาวๆหรือว่าไม่มีความผันผวนรุนแรงแต่จะผันผวนรุนแรงมากนะครับอยู่ๆนะฮะอาจจะราคานะครับขึ้นปื๊ดนะครับยกตัวอย่างสมมติ เงินนะครับดอลลาร์ต่อหนึ่งเหรียญนะฮะจากอยู่ๆสามสิบสี่นะฮะไปสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดหรือว่าอยู่ๆมันก็แข็งโป๊กขึ้นมานะครับคือมันจะขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะครับใครที่ จำเป็นที่จะต้องทำธุรกรรมนะฮะอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินคุณต้องรัดกุมแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เวลาการทำธุรกรรมการเขียนสัญญานะฮะต้องเรียกว่ารอบคอบกว่าปกตินะฮะอันนี้เราจะได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ข้อที่สามนะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ ของนะฮะที่ ไม่คิดว่าจะขายได้มันขายได้เฉยเลยนะฮะหรือง่ายๆคือ อะไรที่แบบ ของที่เราปกตินะฮะเคยขายได้อยู่ๆมันก็ช็อตเอาดื้อๆเลยนะ เออปกติสินค้าเราก็ขายแต่ปกติอยู่ๆมันช็อตแล้วก็คนมันก็เงียบๆเฉยเลยนะครับ แต่ของบางสิ่งนะฮะหรือ product บางอย่างในร้านเราเนี่ยแหละฮะในร้านเรานะ มันเคยขายได้ดี แต่มันเงียบไปนานแล้วไอ้สิ่งนั้นนะฮะโอกาสเอากลับมาอาจจะเอามากลับ renovate ใหม่นะครับกลับมาใส่ packaging ใหม่หรือว่าอยู่ๆของบางอย่างมันก็ดังหรือบูมขึ้นมาตามกระแสด้วยกันนะฮะยกตัวอย่างสมมุติว่า อ่าอ่ะยกยกตัวอย่างอย่างครับอย่างพวกต้นกระบองเพชรนะฮะ ในช่วงโควิดเห็นไหมฮะโอ้โหราคามันสูงมากครับหรือพวกกล้วยด่างอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าพวกนี้จะกลับมานะครับเพียงแต่ว่า ของเหล่านี้ มันเคยราคาเข้ากลางๆแต่พอช่วงหนึ่งราคามันขึ้นสูงปี๊ดเลยนะฮะ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหราคาเขาดิ่งลงเลยนะดิ่งลงบางอย่างจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาหนึ่งร้อยบาทหรือสิบบาทยกตัวอย่างนะครับเนี่ยคือแบบเนี้ยมันเจอแบบนี้ฮะฉะนั้นนะครับแปลว่าของอะไรที่มันเคยบูมนะครับมันจะมีโอกาสกลับมาแต่ของที่ขายทั่วๆไป อยู่ๆมันช็อตมันเงียบนะครับแปลว่าเราต้องเตรียมแผนสำรอง ว่าถ้าอยู่ๆสินค้าหรือ product ของเรานะครับมันเงียบๆนะครับคุณจะหาสินค้าใดนะครับเอามาใช้เอามาโปรโมทเอามาทำให้มันกลายเป็นกระแสนะครับอันนี้คือจุดเด่นในช่วงนี้นะครับที่คุณสามารถจะมาทำได้นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจนิดนึงครับสินค้ากระแสจะแรงนะฮะ อยู่ๆสมมุติยกตัวอย่างครับว่า ดารานะฮะอยู่ๆท่านหนึ่งก็ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วสินค้านั้นก็บูมขึ้นมานะครับนั่นนะครับ เราต้อง โหนกระแสก็ได้นะฮะเออโอเคเอาสิ่งนั้นมาขายแต่ต้องขายแบบรวดเร็วนะครับอย่าแบบเอามาสต็อกค้างไว้หลายๆเดือนไม่ได้ครับ สินค้าใดที่เป็นกระแสคุณรีบคว้าไว้ได้นะฮะในช่วงนี้มันจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนนะครับที่มันจะบูมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้นะครับคุณจะ ขายแบบตามกระแสก็ได้แต่ว่าต้อง เรียกว่ากินเร็วนะครับมาไวไปไวนะครับแปลว่าสินค้าในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับมันจะมีของบางอย่างที่มันบูมขึ้นมาแล้วก็หายอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นแต่ว่าช่วงที่มันบูมเนี่ยมันก็จะสร้าง เม็ดเงินได้มหาศาลนะครับโอเคนะเดี๋ยวลองสังเกตอะไรที่อยู่ๆบูมขึ้นมาคุณเล่นกระโดดเล่นได้ครับแต่ว่าอย่างที่อย่างที่บอกครับว่าอย่าสต็อกไว้นะครับเกินสองเดือนคุณขายให้พยายามให้หมดก่อนในช่วงกลางเดือนกันยาให้ได้นะครับเนี่ยตัวเลขคุณจึงถึงได้กำไรนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของของมือสองจะมีราคาครับใครที่มีของมือสองนะครับอาจจะเป็นสินค้าอะไรต่างๆนานานะครับนี่แหละจะกลับมาบูมอีกแล้วนะฮะ แต่มันคงไม่ใช่แบบทุกอย่างนะครับแต่หลายอย่างนะอยู่ๆของเรานี่นะครับเขาเก็บเขาเงียบมานานนะครับอยู่ๆก็บูมขึ้นมานะครับ เหมือนยกตัวอย่างอย่างช่วงแผ่นเสียงนะครับอยู่ๆก็บูมขึ้นมาพวกเทปนะฮะคาสเซ็ตทั้งหลายอยู่ๆก็บูมขึ้นมานะครับอะไรเงี้ยนะครับคือเดี๋ยวจะไปเห็นของมือสองนะครับบางสิ่งบางอย่างอยู่ๆก็บูมขึ้นมานะครับคุณก็คอยตามติดดีๆนะแล้วก็คุณอาจจะขายตามกระแสก็ได้บางคนมีของเก็บอยู่นะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเอามานำเสนอก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นหนังสือเก่าเป็นอะไรเก่าๆนะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับจะกลับมานะครับของมือสองของเก่าของเก่าเก็บนะหรือบางคนอาจจะช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เอาออกมา เหมือนกับให้คน มาซื้อไปนะครับเอาไปช่วยดูแลแทนนะก็ได้นะครับของมือสองนะ ทั้งของสะสมหรือของเก่าทั่วไปนะครับหรือของกโบราณนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับต้องบอกว่า สินค้านะครับพื้นฐานของการใช้ชีวิตทั่วไปของเรานะครับราคาจะสูงขึ้นนะครับนี่คือข้อห้านะครับมีเจ็ดข้อนะ ของพื้นฐานนะครับยกตัวอย่างน้ำมันขึ้นเห็นไหมของกินของใช้ราคาสูงขึ้นนะครับ ค่าอาหารนะฮะ รายวันของเราบางทีเราทานก๋วยเตี๋ยวนะครับปกติชามละ สี่สิบนะครับก็อาจจะโดนขึ้นไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับบางร้านนะแต่ว่ามันจะเริ่มเริ่มนะครับที่จะ ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ขนมนมเนยนะครับอะไรต่างๆนานา อยู่ๆนะครับคงราคานี่มานานนะครับ อยู่ๆก็ ขอปรับราคานะครับ มันก็ไม่ได้ผิดของใครนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับแต่อยากให้รู้ว่าช่วงนี้ เราจะได้เห็นว่าราคาข้าวของเครื่องใช้โดยทั่วไปที่เราใช้ชีวิตประจำวันมันสูงขึ้นนะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของข้อหกนะฮะ เจ้าหนี้ครับจะตามติดนะฮะเออแต่ว่าลูกหนี้ครับจะหมดกำลังนะฮะ ช่วงนี้ครับใครที่มีหนี้สินครับเจ้าหนี้เขาจะตามคุณแล้วนะครับเขาจะกลับมานะครับ ดาวศุกร์โคจรวิปริตครับเจ้าหนี้ครับเดิมๆนะครับบางที เจ้าหนี้แบบเก่าๆนะครับ อยู่ๆก็นึกได้นะฮะบางทีเราก็นึกว่าเขาลืมไปแล้วนะครับเขาก็กลับมานะครับฉะนั้นก็เป็นช่วงเทศกาลในการ ทวงหนี้นะครับช่วงนี้จะเยอะแต่ว่าลูกหนี้จะหมดกำลังนะครับนั่นแปลว่า มันก็มีโอกาสนะครับที่ จะถูกเบี้ยวหนี้นะครับหรือว่า ของ จำนองจำนำครับหลุดนะครับช่วงนี้จะเยอะเป็นพิเศษเยอะมากๆกว่าปกติด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปกติมันก็หลุดตามปกติแต่ว่านี้จะ ปริมาณจะสูงมากเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ ที่ออกไปจำนองจำนำทั้งหลายนะครับอันนี้ครับคุณระวังดีๆครับ ที่เราเห็นข่าวโอ้นี่มีข่าวอยู่นะครับพวกรถพวกนี้นะครับแต่คราวนี้มันจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นอะไรโอ้โหแบบของที่มีราคาครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นเจ้าหนี้ครับ ช่วงนี้คุณจะทำงานเยอะหน่อยคุณจะตามติดตาม ใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับตามหานะครับส่วนใครที่เป็นลูกหนี้ครับช่วงนี้ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเจ้าหนี้นะครับเก่าใหม่จะกลับมาหานะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแสดงว่าถ้าใครที่มีคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะครับ เขายังพอมีกำลัง หรือว่าจะพอมีการชี้แนะชี้นำชี้ทางนะครับทำให้เขาสามารถจะช่วยเหลือนะครับยังพอพึ่งพาอาศัยได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะ คนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนใครบ้างลองนึกดูครับ แต่คงไม่ใช่แบบเรามีสิบคนทุกคนทั้งสิบคนเลยนะครับแต่ว่าปริมาณจำนวนนะครับของคนเก่าๆคนเดิมๆที่เคยช่วยเหลือเขาก็สามารถกลับมาช่วยเหลือเราบางเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าทุกเรื่องนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังพอพึ่งพาอาศัยได้นะครับในช่วงนี้นะครับโอเคครับในทั้งเจ็ดข้อนี้ครับ เราจะได้เอาไปประยุกต์แล้วก็เอาไปวางแผนชีวิตนะครับการใช้จ่ายต่างๆเราจะทำอย่างไรในกรณีที่มีเจ็ดเรื่องแบบนี้นะครับไปแล้วครับเก็บเงินดีๆครับช่วงนี้สวัสดีครับ